สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY อันนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็จะมีใช้กันแทบทุกบ้านนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เขาก็จะดูดได้เฉพาะฝุ่นนะครับนะถ้านำไปดูดน้ำกันด้วยนะเนี่ยภายในมันก็จะเละเทะนะครับ และอาจจะทำความเสียหายให้กับเครื่องดูดฝุ่นกันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับนี่ที่จะนำเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้นะ ไปดูดได้ทั้งฝุ่นนะแล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้นะครับนี่เครื่องดูดฝุ่นอันนี้มันเละเลอะภายในนะ แล้วไม่ทำให้เครื่องดูดฝุ่นมันเสียหายด้วยเดี๋ยวไปหาวิธีกัน ดูดฝุ่นนะที่เขาสามารถดูดน้ำได้นะครับ ก็ไปสังเกตว่าเขาต้องมีถังนะเพื่อเก็บน้ำนะที่ดูดมาได้นะครับ ผมก็นี่ไปนำถังมาเหมือนกันนะนี่อันนี้จะเป็นถังสีนะครับนี่เดี๋ยว ผมก็จะมานี่นะครับนี่นะเจาะรูนะครับนี่แล้วก็ นำนี่ สายที่ดูดฝุ่นนะครับนี่เดี๋ยวเสียบนี่เข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่าและอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ผมก็มีสายนะครับนี่นะสายแบบเดียวกันเลย แต่อันนี้มันเป็นสายของเครื่องดูดฝุ่นเครื่องเก่านะที่เครื่องเสียไปแล้วนะครับนี่นะเก็บสายเอาไว้นะเดี๋ยวก็จะนำสายนะครับนี่นะนี่เจาะรูอีกฝั่งหนึ่งนะแล้วก็นำไปดูดฝุ่นดูดน้ำว่ามันจะดูดได้ไหมนะครับนี่เดี๋ยวมันต้องลองทำดูนะครับเออไม่ลองก็จะไม่รู้นะครับ เจาะรูที่ถังนะครับนี่เพื่อนำนี่สายดูดฝุ่นอย่างนี้มาดูดถังกันก่อนนะครับ อ่ะนี่ ถอดปลายออกก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยผมก็ไปได้ท่ออันนี้เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะ นี่สังเกตนะครับ มันจะแน่นพอดีนะครับเดี๋ยวจะ เจาะ นี่นะครับ เจาะถังตรงนี้นะครับนี่ให้ เท่ากับท่อตรงนี้นะแล้วก็นี่ซีล ท่อตรงนี้เนี่ยติดกับฝาถังตรงนี้แบบให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่แต่ส่วนนี้ก็นี่นำมาประกอบนะครับผมหรือว่าจะถอดออกนะครับ จะไม่เสียของอ่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้กันเลยนะครับ การเจาะรูนะครับมันก็ต้องมีสว่านนะครับนี่พอดีก็อ่าไปได้ดอกสว่านอันนี้จะเป็นดอกสว่านนี่เจาะไม้นะครับนี่เจาะบานพับถ้วยนะครับมันจะพอดีนะครับแหมมันพอดีกัน ก็เลยนะครับนี่นะสังเกตนะครับพอดีอ่ะเดี๋ยวจะเจาะกันเลยนะครับ นี่นะครับใช้สว่านหน้าไร้สายตัวเล็กๆนี่ก็พอแล้วนะครับเพราะว่า นำมาเจาะพลาสติกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับดอกสว่านนะครับมันพอดีกันจริงๆนะครับนี่นะครับผมนี่นะ นี่มันใส่เข้าไปได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะนำ กาวร้อนนะครับกาวร้อนมาซีลนี่ปิดให้แน่นกันนะครับเดี๋ยวไปเจาะกันต่อนะอันนี้รูนี้คือรูดูดถังนะครับต่อไปก็จะเจาะรูเพื่อไปดูดน้ำมาใส่ถังนะครับนี่ เจาะกันต่อกันเลยนะครับนี่ โอเคตรงนี้เลยนะครับผม เตรียมท่อนะครับนี่นี่ความยาวขนาดนี้นะครับนี่เดี๋ยว ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่แล้วก็ กาวร้อนนะครับเออหรือว่ากาวไฟฟ้านะครับนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะซีลนะครับนี่นะครับ ซีลให้ติดแน่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวกาวแห้งแล้วจะนำสายดูดฝุ่นนะนี่มามาเสียบกันได้นะครับผม ส่วนสายดูดฝุ่นอันเก่าอันนี้นะครับนี่นะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับนี่มันจะพอดีนะครับนี่ครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นของเก่าแล้วนะครับผมก็ อ่ะนำมาซีลติดกันได้เลยนะไม่ต้องถอดนะครับสำหรับนี่สาย ดูดฝุ่นอันนี้จะเอาไปดูดน้ำนะครับฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ ก็ จะนำมานะครับผมเสียบเข้าไปกับนี่ดึงออกไปใช้ประโยชน์ดูดฝุ่นได้เหมือนเดิมนะครับ ได้นำกาวไฟฟ้านะครับมาซีลนี่ปิดท่อนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทั้งท่อทั้งท่อน้ำดูดตรงนี้นะครับทั้งด้านนอกแล้วก็นี่ด้านในนะครับนี่ก็ แน่นแล้วนะครับนี่แน่นแล้วนะครับ การดูดนะครับอันนี้จะดูดน้ำนะครับอันนี้ก็ จะดูดลมนะครับโอกาสที่ละอองน้ำนะครับนี่มันจะเข้าไปทางรูลมได้นะครับผมก็เลยนะครับต้องมี นี่นะครับนี่มีแผ่นนี่ เมทัลชีทนะครับนี่ก็นะก็อุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะที่เหลือๆกันอยู่นะครับนี่นะ มากั้นนะครับ นี่ครับมากั้นละอองน้ำนะครับนี่มา นี่นะครับนี่ ประกอบเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ นะครับอ่า เดี๋ยวจะนำ นะไปดูดน้ำนะให้ดูกันว่านะครับมันดูดน้ำนี่ได้จริงหรือไม่นะครับแหมทำแล้วก็ต้องนี่ใช้งานให้ได้จริงนะครับอ่ะไปลองดูดน้ำกันเลย อันนี้จะเป็นหัวดูดฝุ่นนะครับนี่นะครับอ่านี่แบบนี้นะครับอ่าเมื่อเมื่อต้องการดูดน้ำนะครับก็แค่ถอดหัวดูดฝุ่นออกนะครับนี่แล้วก็นำไปเสียบนี่นะครับถังดูดน้ำที่เตรียมเอาไว้นะครับเดี๋ยว เปิดเครื่องดูดฝุ่นกันเลยนะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวนี่นะครับนี่ตรงนี้สายตรงนี้เนี่ยจะเป็นสายดูดน้ำนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับอ่าน้ำใส่ขันนะครับให้ดูกันนะครับผมนี่ อ่าจะดูดน้ำให้ดูกันแล้วนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหแหมถังสั่นเชียวนะครับผมอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าน้ำจะหมดแล้วนะเอาให้หมดเลยนะครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับน้ำหมดแล้วนะครับ อ่า อ่าปิดเครื่องดูดฝุ่นกันเลยนะครับผม อ่าแล้วมาดูตรงนี้นะครับนี่มาดูตรงนี้กัน นี่นะครับ อ่านะครับนี่ นี่นะครับนี่มาดูนี่นะครับอันนี้ช่องนี้เป็นช่องดูดฝุ่นนะครับนี่ อ่า มันไม่ไม่เปียกน้ำนะครับคือน้ำไม่ได้ นี่นะครับอ่ายังแห้งอยู่เลยนะครับผมน้ำไม่ได้มาที่เครื่องดูดฝุ่นนะครับผมก็นี่นะครับผมการทำถังดูดน้ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีอ่าแผ่นนะครับนี่แผ่นเมทัลชีตนะครับที่นำมากั้นน้ำไม่ให้นะครับผมนี่ละอองน้ำนะครับมันนี่กระเด็นเข้าไปนี่สายดูดฝุ่นได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็เมื่อจะนี่นะครับ จะใช้งานดูดฝุ่นก็ นี่นะครับก็ไปเสียบหัวดูดฝุ่นได้เหมือนเดิมนะครับผมจะมาดูดน้ำนะครับนี่ก็เสียบได้ทันทีเลยนะครับผมนี่ก็ อ่านี่นะครับเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับผมว่านี่นะครับผม น้ำนะครับนี่ ไม่ได้มาในนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ